ทองต้องไหลมาเต็มกระเป๋าเข้าเต็มเล่าอึงตึง
สวัสดีค่ะ เนาะค่ะยายอ้วนพามาชม เนาะค่ะ
อูอา
บายศรีสู่ขวัญข้าวเนาะค่ะ
มูมามุนมามาหามุนมังเอวัง
บุญขึ้นลาน ขณะนี้เนาะค่ะ นายพรานอ่าพ่อพราหมณ์เพิ่นกำลัง
โห ต
ทำพิธีพี่น้องค่ะสวยงามบ่
ุ สาธุ
อ่าผู้นำเนาะค่ะท่าน
ทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเห
นายอำเภอพร้อมด้วย หน่วยงานราชการต่างๆเนาะค่ะ กำลังทำพิธีอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายอ้วนพามาชม บายศรีสู่ขวัญข้าว
หิ สัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา
อันนั้นก็คือ ข้าวเนาะค่ะข้าวเปลือก ที่ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลนำมา
ทนังทาตันตุสัทธายเสลังลักขันตุสัพพตาภาวนาภิรตา
อ่า นำมาอ่าเพื่อสู่ขวัญเนาะค่ะ
โหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลหังอรหันตนเตเชนะ ลักขังวันทามิสัพพาโส สาธุบทสุดท้ายเป็น บทอัญเชิญเทพพยดา ที่อัญเชิญมานิยมสมพรร่วมพิธีอันเป็นมงคล ได้กลับสู่สวงสวรรค์ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประพรมน้ำพระพุทธมนต์
พิธีทางพราหมณ์เนาะค่ะสู่ขวัญข้าว ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเนาะค่ะ สู่ขวัญข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยงานทางราชการอ่า ท่านนายอำเภอเนาะค่ะก็เป็นผู้นำเนาะค่ะ
หนึ่งสอง
ทำพิธีเนาะค่ะพี่น้อง
พระพุทธังประสิทธิเมพระธัมมังประสิทธิเม พระสังฆังประสิทธิเมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังตถาคโต สิทธิเตโชชัยโยนิจัง ปรมังสุขังนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ ประสิทธิพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผล เจริญพันเสมอสมัยนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัย ประสงค์สัพกุศลใดขอจงสมประสงค์เถิดสาธุ โรคหายโรคหายภัย
ค่ะพี่น้องค่ะพามาชมเนาะค่ะ
หายเสนียดจังไร
นี่คือเอ่อตำบลกำแพงเนาะค่ะ
มีความสุขความเจริญ มีความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจหน้าที่การงาน
อ่า ซุ้ม ซุ้มประกวดของตำบลกำแพง
เงินไหลทองทองไหลมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยทั่วกัน
เนาะค่ะพี่น้องสวยงามบ่คะประดับร้าน สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะพามาชมเนาะค่ะพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เริ่มแล้วเนาะค่ะบ่ายสี่โมงก็จะมีขบวนแห่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้ยายอ้วนพามาชมแต่ละตุ้มแต่ละตำบลก่อนเนาะค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็มีอ่า หลายๆคนเนาะค่ะเพิ่นก็มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเนาะค่ะพี่น้องค่ะจัดประดับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประดับประดาลานประกวดเด้อค่ะนี่พี่น้องประกวดนะคะมีอ่าเงินรางวัลให้เนาะค่ะแต่ละตำบลเนาะค่ะแต่ละซุ้ม
อิติปิโสวิเศษเสอีอิเสเสพุทธนามเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ
สวยงามบ่พี่น้องคะ สวยงามบ่คะแล้วก็ข้างในเพิ่นก็จะมี สินค้า
อิโสตังพุทธปิติอิ
สินค้าขาย พี่น้องคะพามาชม
พระพุทธังปฏิทินีพระธรรมัง
นี่โอ้มีสมุนไพร
พระสังฆัง
นะคะ จ้ะ <chuckles>
ที่สุยัง
อ่าขออนุญาตเด้อค่ะ <chuckles> ถ่ายวิดีโอ สวยงามมากโอ๊ยหอมสมุนไพรเนาะ
หอมค่ะ
หอมค่ะ นี่ค่ะมีสินค้ามาขายนำเนาะค่ะเนาะ กะตา
ยางยางเบิ้งข้างในก็ได้ค่ะยาง
ค่ะ
ยาง
ค่ะพี่น้องคะนี่คือตำบลกำแพงเพิ่นจะมีสมุนไพร นี่ค่ะสมุนไพรมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ สมุนไพรมาเนาะค่ะหอมเข้ามาในนี้หอมเนาะค่ะพี่น้อง อ่าอันนี้ก็คือเครื่องสมุนไพรของเรามีขมิ้นมีว่าน
อิทิ จิตตังสุขีธัมมังอิทิกาลิยัง
อ่ามีไพลเนาะค่ะพี่น้องค่ะอุ๊ยสวยงามเฮ็ดเนาะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นผ้าไหมเนาะค่ะผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไหมเด้อค่ะพี่น้องสวยงามบ่พี่น้องว่า นี่พระยายอ้วนพามาชมค่ะสวยมากค่ะ อ่าผ้าไหมมัดหมี่ของตำบลกำแพงเนาะค่ะพี่น้องซึ่งเข้าประกวดเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้องคะด้านนี้ก็จะเป็นจักสานเนาะค่ะพี่น้องสินค้า โอท็อป เนาะค่ะพี่น้องค่ะนำมาอ่าให้ชมเนาะค่ะประกวดเนาะค่ะด้านนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวเนาะค่ะผักปลอดสารพิษเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่โอ๊ยสวยงาม เนาะค่ะผักปลอดสารผักปลอดสารค่ะ ค่ะโอ๊ยสุดยอดตำบลกำแพงเฮ็ดดีมากเลยค่ะเป็นตาได้ที่หนึ่งอยู่ <chuckles> เออจัดซุ้มประตูได้สวยงามแล้วก็สินค้าหลากหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามคักเนาะค่ะ
ยังสุ
ค่ะนี่คือตำบลกำแพงเนาะค่ะตัดจัดซุ้มประตูข้างในก็มีสินค้าหลากหลายซึ่งนำเข้ามาประกวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายอ้วนจะพาไปชมอันนี้คือพริกโชว์เนาะค่ะแหน่สะระแหน่สวยงามบ่พี่น้องจัดหน้าซุ้มประตูได้สวยเนาะค่ะพริกสดๆสีม่วงก็มีค่ะพี่น้องค่ะสวยงามมากเลยค่ะ นี่ อันนี้คือตำบลเหล่าหลวงค่ะพี่น้อง พามาชมตำบลเหล่าหลวงเนาะค่ะ อ๋อ มีสินค้าหลายอย่างเนาะค่ะ จัดหน้าร้านได้สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ จัดหน้าซุ้มประตูได้สวยงามเนาะค่ะ ข้างในก็จะมีผ้าไหมเนาะค่ะพี่น้อง ผ้าไหมมัดหมี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สินค้าเนาะค่ะ มีหลายอย่างเนาะค่ะ เป็น อ่า พืชผักสวนครัวก็นำมาโชว์ประกวดหลายหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ ด้านนี้ก็จะเป็น อ่า สินค้านำมาขายเนาะค่ะ ประกวดขายแข่งกันเนาะค่ะพี่น้อง อา อันนี้คือตำบลเหล่าหลวงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่พามาชมเนาะค่ะ มีเห็ดเนาะค่ะ สินค้ามีข้าวต้ม มีขนมเนาะค่ะ ซึ่งทางตำบลเพิ่นจัดมา อ่า เข้ามาขบวนประกวดเนาะค่ะ อันนี้ก็ด้านนี้ก็เป็นผ้าไหมเนาะค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาชมเนาะค่ะ นี่ <chuckles> อ่า ขออนุญาตเด้อค่ะ เนาะค่ะ โอ้ อันนี้ก็เป็นผักสวนครัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เพื่อ
จ้า พี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือตำเทศบล
เป็นบูชาครูนะครับ ส่วน
เทศบาลตำบลกูกะสิงเนาะค่ะนำมา
ที่ปฏิบัติกันเป็นค่าตอบแทนต่างๆนั้นก็เป็นน้ำจิตน้ำใจอันนี้เป็นประเพณีนะครับ
เข้ามาประกวดเนาะค่ะจัดหน้าร้านได้สวยงามคือกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้คือซุ้มประตูของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องตำบลกูกะสิงค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรียนให้รับทราบตามนี้นะครับ
มี อ่า กะต้าหวายเนาะค่ะ ซึ่งนำมา อ่า โชว์ประกวดแล้วก็นำมาขายเนาะค่ะ ในสินค้า อ่า ใน โอท็อป ของเราเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
มีท่านนายอำเภอผูกแขนให้
จ้าพี่น้องนี่คือตำบลดงข้างใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ให้
นำเข้ามาประกวดเนาะค่ะก็มีจัดหน้าร้านได้สวยงามคือกันเนาะค่ะพี่น้อง
ต่อไปก็คงจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่าง
ซุ้มประตูสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วก็ตาม
ดงข้างใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง พามาชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เงินที่อยู่แขนบูชาครู
สวยงามเนาะค่ะข้างในก็จะเป็น
และที่
อ่า พามาชมเนาะค่ะพี่น้อง
ตั้งใจไว้ ตั้งแต่เริ่มต้น
ว้าว ผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมสวยงามมากเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่เนาะค่ะ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ผ้าไหมมัดหมี่เนาะค่ะ นี่พี่น้องค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ จ้า คลิปนี้ก็ยายอ้วนก็พามาชม อ่า งานบุญคุณลานเนาะค่ะ หรือว่างานปราสาทรวงข้าวอำเภอเกษตรวิสัยเริ่มตั้งแต่มื้อวานเนาะค่ะ เท่ามื้อนี้เนาะค่ะ ตอนเย็นสี่โมงก็จะมีการ อ่า ขบวนแห่เด้อค่ะเด้อ ขอเชิญมาชมเด้อค่ะ ผู้อยู่ใกล้เนาะค่ะเนาะ เข้ามาชมได้นะคะ ผ้าไหมมัดหมี่มีแต่สวยๆค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมากเลย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ